รถไฟขบวนสินค้า 725 นะครับ ท่าม่วง-หัวตะเข้นะครับ ทำขบวนโดย Alsthom นะครับวันนี้ 4204 นะครับ ยาวมากๆเลยครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ตู้เอเวอร์กรีนนะครับ สีเขียวเยอะเลยนะครับขบวนนี้ กำลัง เข้าจอดที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ตอนนี้ถ่ายอยู่บริเวณทางรถไฟสายสุพรรณนะครับ ถ่ายขบวน 725 นะครับ บรรทุกสินค้านะครับ เดี๋ยว 725 จะเข้าจอดที่ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ นี่นะครับขบวนสินค้า 725 นะครับ มาถึงชุมทางหนองปลาดุกแล้วเดี๋ยว 725 ต้องจอดตรงนี้นะครับ กว่าจะได้ออกก็อีกทีหนึ่งก็ประมาณ 3 ทุ่มนะฮะ ต้องหลบรถไฟโดยสารขบวนธรรมดาที่ 262 นะครับ แล้วก็ รถด่วนที่ 83 นะครับ แล้วก็ ด่วนพิเศษที่ 40 นะครับ รวมถึง ต้องรอ 355 นะครับ กรุงเทพชุมทางหนองปลาดุก แล้วก็ต้องรอ ขบวนที่ 85 ครับ กว่าจะได้ออกนะฮะ ก็ถือว่านานโหแต่สวยมากเลยนะฮะบรรยากาศท้องฟ้า โอ้โหท้องฟ้าสวยมากเลยครับที่นี่ ที่ชุมทางหนองปลาดุกวันนี้นะครับ